Next matchup EOS Gaming versus Walk to Legends.
อืม
สำหรับ top lane นะคะ ทางฝั่ง EOS นะคะ ส่งมาเป็น Y Hello There แล้วก็ทาง Walk to Legend นะ ส่งเป็นฉึม
ครับ
Jungle นะคะ EOS นะคะ ส่งมาเป็น Interface นะ Walk to Legend ส่งเป็น Octopus ฝั่งของ AP Carry นะคะ Pulenses ของฝั่ง EOS นะคะ วันนี้เป็นทาง Anti Hero เจอกับ Walk to Legend สายฟ้า AD Carry บาง EOS ส่ง Legendary นะคะ ส่วน Walk to Legend ส่ง Maggie หรือว่า
ยักษ์ซ้ำฮะ
เราให้ชื่อใหม่ว่าอยากซ้ำนั่นเอง ทางฝั่งของ Support นะคะ EOS Bad Cat นะคะ เจอกับทาง Walk to Legend Cheetos นั่นเอง โอเค ตอนนั้นก็เลยเอามาขายซะ
ก็ยังดีนะฮะที่แบบว่าเซิร์ฟไทยเปิดแล้วมี skin นะฮะ
ไปแก๊งไลเวนมากเลยไลเวนพยายามที่จะโอ้ยโอ้ยทำตัวน่ากินทำตัวน่ากิน
ครับ เราเข้ามาบวกอย่างนี้กีบเบิร์ดครับแล้วก็โดนกระโดดนะครับโอ้โห Elastic Slingshot แฟดไปยิงนี่เลยเรียบร้อย
ปลา first blood
ครับแหมทางด้านตรงกลางกันบ้างนะในส่วนของเซอร์ลัสเจอกับทวิตเฟสเอาแล้วนี่ออกมาในเลนพยายามที่จะสู้มาเทสเดเฟียใส่โดยนายไปครับยิงเลโซนิ่งสไตล์พลาดนะโดนลีฟเข้ามาไล่เฉาะพยายามปั๊ม pot วิ่งหนีแล้วลากอยู่ใน minion ครับให้ minion ช่วยลุมแล้ว safeguard กลับมาแล้วล้มครับไม่ไหวจริงๆครับทำให้มีอัตรา regen แล้วมี armor ด้วยแล้วของก็ราคาประหยัดด้วยโดนเฟลกลับมาครับสำหรับทางด้านล่างของชีโต้นะฮะแล้วเดซเซนเทนไปที่ทางเอสเวลครับแต่จังหวะนี้ลำบากกันโดนอาร์เคนชิปมาไล่ยิงแต่ว่าเอ็กซอร์ไปจังหวะนี้แล้วแม่คาซิเข้ามาแจมนะฮะลีฟเข้าไปฆ่าได้แล้วส่วนทางคอกมาเป็นคนเก็บนั่นเองแล้วจังหวะนี้ก็ทานเป็นการช่วยให้เทรดเนี่ยรอดด้วยนะเลือดเหลือจิ๊กเดียวจริงๆครับสำหรับทางเทรด
โอ้โห
ตั้งป้อมพยายามไล่ยิงครับส่วนด้านบนไล่กันอีกแล้วครับโบเคนวิ่งมาหนึ่งทีจังหวะนี้ Elastic Slingshot เข้ามาครับต่อย
ดึง
slow ไปหนึ่งทีครับโดนทางหลีซินไล่ต่อยบวกทั้งยัด ignite จังหวะนี้ต้องวารอสไลด์เอาเกาะแต่ไม่น่ารอดครับเตะถีบหน้าพังเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
แม่
ทางไลเว่นนี่โดนอีกไนเข้าไปก่อนด้วยนะเอาแฟดมาสตัน
มาแฟดก็มา stun แล้ววายกลายเป็นหนึ่งที stun สวนกลับแต่หลบได้ diff ได้สวยงามครับอันตีฮีโร่สามารถเก็บทางสลับไปได้อย่างสวยงามในจังหวะนี้ครับ
แล้ว
โอ้เดสตินีเปิดไม่รู้ลงบนลงล่างลงทางด้านบนครับสำหรับทางทวิตเตอร์เฟสครับลีซินรู้ตัวเลี้ยวออกทางด้านขวาแต่โดนนี่ครับแม่สไลด์เข้ามาโบเคนวิงจังหวะนี้แล้ววารอไปหนึ่งทีครับแต่ว่าสไลด์ก็
แจ็คพอต
teleport ตามมาเพื่อแก้เกมจังหวะนี้จะตายโดนเตะ ulti เข้าไปครับแล้วจังหวะนี้ยังไงครับจะรอดไหมครับทางลีซินพยายามที่จะหนีครับคลิปเปอร์ slow ไปหนึ่งทีได้สวยงามแล้ว stun ต่อด้วยทางสายฟ้าที่เล่น วันทางเซลัสนะครับแม่ช่วยกันได้สวยจริงๆครับสำหรับ top lane กับ mid lane สองคนนี้แล้ว stun ไปหนึ่งทีจังหวะนี้เอาได้ไหมวิ่งเข้าไปครับจังหวะนี้ไล่ยิงไล่จิ้มครับแต่เร็วหน้าตายแล้วนะสำหรับเลนล่างโอ้น่าเสียดายครับเลือดเหลือนิดเดียวปั๊ม pot หนีอยู่นะครับสำหรับทางไลเวนนะฮะ80เลงนะครับเลือดมานะฮะแล้วนี่ครับยังไงครับโดนนี่กระโดดมาไล่ยิง Mystic Shot ครับพยายามหาจุดลีฟลง dragon แต่ Elastic Slingshot ส่วนด้านบนก็ต่อยกันเลยครับโบเคนวิงกระโดดตามไปอย่างนี้นี่ก็จะตายเหมือนกันครับสำหรับทางกาซิกแต่วอยสไปเข้าไปเฟลไปหนึ่งทีแล้วมีเพื่อนมาช่วยเหลือมากมายครับสำหรับทาง EOS Gaming นะฮะแล้วก็โอ้ย นี่เอ้ยนะโดนดึงเข้าไปเคาะอีกหนึ่งทีแล้วเดอะบ็อกซ์ขวางไว้ครับจังหวะนี้โดน stun เข้าไปแล้ว ulti ลงมาโดนเอ็กซอนแล้วบึ้มสุดท้ายครับเรียบร้อยครับสำหรับทางคอกมอลครับทำให้เร็วน่าสามารถเก็บ
เอ้า
trade ไปได้ในขณะที่ทาง
อุ้ยเอ้าไฟดับ
เซอร์ลาสามารถที่จะเก็บคอกมอลไปได้เหมือนกันนะฮะแล้วเอสเอลพยายามที่จะตามคาซิกอยู่ในจังหวะนี้ ยังคงตามอยู่
เมื่อกี้ ฝั่ง Twisted Fate มาปาการ์ดไปนะคะต้องเสียชีวิตเลยทีเดียว
เดสตินีเดสตินีเปิดอยู่เพื่อดู map ครับแต่ยังไม่ลง Elastic Slingshot เข้ามาแล้วเป็นลงดักหน้าทางเซอร์ลัสแม่ยิงผิดทางครับจังหวะนี้ Wild Card เก็บไปเลยทีเดียวครับสำหรับทาง Twisted Fate ฮะ สำหรับทาง ลีซินครับแล้วนี่ครับยิง skill หนึ่งเข้าไปยังไงครับเขา stun แล้วก็สวนกลับ Elastic Slingshot แม่แฟนหลบทัน
ดึง
แล้วแตะตามไปต่อยต่อยวืดเอกโอต้องเลดเบาจังหวะนี้ดึงดังดึงดังกูโลกได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่างนี้ก็โดน ulti ของเซอร์ลักอัดกันเข้าไปเต็มๆครับในมุมแคบจังหวะนี้พยายามหนีครับแล้ว skill หนึ่งทีเดียวต่อยโอ้โห double kill อย่างสวยงามครับสำหรับออกโทพุส
ตอนนี้นะคะทางฝั่งของ Walk to Legend เนี่ยนำขึ้นไปเป็น 8-6 จากการไฟเมื่อกี้
เดสตินี่อีกแล้วครับแม่ รักแท้อยู่หนใดจังหวะนี้
ไป
stun ใส่เอสเรลเอสเรลเคนชิปหลบได้แต่คนที่โดนดึงมาเดซเซนเทนก็คือทางเลโอนาครับโดนเดอะบล็อกขวางไว้อย่างนี้
ปิ้ว
Elastic Slingshot ไปถึงแม้ไม่โดนแต่สามารถเอ็กซอร์ได้แล้วจังหวะนี้ต้องเอาเฟดหรือเปล่าครับ ulti ลงมาสามารถเก็บทางเลโอนาได้ครับสำหรับทางเซลาร์ครับแม่ก็เรียกได้ว่าคุ้มอยู่ครับสำหรับทาง EOS Gaming เก็บไป2ศพครับ
แบบว่าไม่ได้ปั้น mid lane ให้โดน gank หรือว่าให้เดิน gank แล้วก็ stun ไปทีนึงก็ปาการ์ดไปทีนึงนะสำหรับทางตรงกลาง
แม่ ยิงอยู่สามแล้ว stun เข้าไปอย่างนี้แล้ว ulti อัดลงไปครับพยายามที่เอา
เอาละเฮ้ย
Two Shot Barrage มาแต่ไม่โดนแต่สามารถเก็บได้ก่อนครับส่วนทางนี้วอยแอสเซลเข้ามาในระยะป้อมแล้วยิงสวนกลับครับแม่แต่สามารถใช้เทเลเฟียเก็บไปได้ก่อนนะส่วนด้านบนนี้ครับแม่กี่เบิร์ดแล้วก็วาลอวิ่งหนีพยายามตอดไปตอดมาแต่โดนเกาะไฟไล่
โอ้ย
burn อย่างนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเขามีทั้งนินจาทาบีความอึดนี่เป็นเลิศจริงๆของทางลีซินเรียกได้ว่ายิงอีกหนึ่งทีแล้ว Elastic Slingshot เข้ามาซ้ำแหมแต่ว่าไม่เคยโดนจริงๆครับสำหรับคนนี้แล้วเลดเบลครับต้องใจให้ใช้เลดเบลนะสำหรับ ulti ครับแหม Safeguard ตามมาแต่ว่าเดสตินี่ลงมาในระยะป้อมจังหวะนี้ stun ซ้ำอีกหนึ่งทีป้อมยิงฟรีไปครับสำหรับทางแซกครับแล้วโดน ignite จังหวะนี้ตายครับต้องรวมเซลล์แต่ว่าจะทันรวมหรือเปล่าครับทางลีซิน
นั่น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 
Safeguard มาช่วยครับเทมเพสแล้วก็คลิปเปอร์ไปหนึ่งทีจังหวะนี้ต้องเอาไวเฮโลแดครับไม่น่าจะช่วยแซกแซกจะตายโอ้ช่วยได้ด้วยแล้วเตะออกว้าว
อ้าว
แม่ นี่มันเตะมันเป็นแผนการนะครับแล้ว stun เข้าไปหนึ่งทีเลสลิงไซแต่โดนไวการเข้ามาแจก double kill แน่นอนเลยครับสำหรับทางวอล์กเลเจนยังคงเก็บเลือดลีกลับมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเซอร์ลานมาดิบหลบดิบหลบแต่โดน ulti โดน ulti เรียบร้อยครับตายครับสำหรับทางสายฟ้าสามารถฆ่า anti-hero ไปได้ครับมีการแนะนำตัวในแชทกันเกิดขึ้นนะกลัวไม่รู้จักกันครับแม่ Two Shot Barrage เจ้าไปจังหวะนี้อยู่ใน the box ต้องแฟนหลบครับโดน ignite จะตายหรือเปล่าโอ้โหแฟดตามไปสำหรับทางแซกครับไปต่อยหนึ่งทีแต่ว่าคาซิกลีฟเข้ามาไล่ฆ่าด้วยเทสเฟียอีกหนึ่งครั้งครับส่วนทางคอกมาวต้องตายครับจังหวะนี้ยังไงพยายามเอาให้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าทางเลียวน่าก็ไม่รอดเหมือนกันแล้วนี่ครับ
ตายเถอะ
teleport ลงมาครับทางสายฟ้าที่เล่นสลัดแล้ว stun ก็สวยงามจังหวะนี้ไม่เอาด้วยโอ้ใจดีครับออกตัวพุทธครับพยายามให้ทางสายฟ้าครับแล้ว skill หนึ่งสวนกันไป damage เริ่มรุนแรงกลางป้อมแล้วเลยยิงด้วย skill 3 Elastic Slingshot ตามมาไม่โดนครับ skill หนึ่งสำหรับทางเซรัสแม่น่าเสียดายจริงๆครับเฟดรอดไปได้ครับมี
แม่
IE นะมีบิวตเกอร์วอเตอร์คัตลาร์ด้วยพยายามขึ้นนี่เบดออฟลูนคิง
แล้วเวลาที่เขาโกรธเฮ้ยเฮ้ย
เอานี่คาซิกมาโอ้ Elastic Slingshot ไม่เคยโดนจริงๆครับสำหรับคนคนนี้ แต่ว่าเซอร์ลัสแก้แค้นให้ไหมครับ ยิงด้วยติดแล้วโดนเคาะไปแล้วเรียบร้อยครับมาเลือดน้อยนะฮะตรงนี้
เปียง เอากระโดดหลบสตันเอาไงอะ
โอแฟดเข้าไปหนึ่งทีโดน stun เข้าไปด้วย ulti ครับแม่แต่ว่าทางรีเวนก็มากิบ burst stun เบรกไว้เหมือนกันนะแล้ว Elastic Slingshot มาอีกหนึ่งทีโดนไวไปเข้าไปหนึ่งครั้งจังหวะนี้ไม่รอดนะครับสำหรับทางคาซิกโดน
ตาย
skill หนึ่งของทาง สลาดเข้าไปเรียบร้อยแรงจริงๆ
อาคาโนเพาส์
เปลี่ยนชื่อคนอื่นเขาหมดอะเสียหายหมดแล้วจังหวะนี้มีบวกเลสเบลเข้าไปเล็งไปที่วายเฮลโลแดเฮลโลสวัสดีอีอีนะครับจังหวะนี้โอ้ตวีเฟดโดน
อ้าวเลดเบลเข้าไปดิ
stun เข้าไปเต็มๆจังหวะนี้แหมตายแน่นอนครับ ulti ลงไปหนึ่งทีแต่คนที่ได้ไปคือพี่ชิมนะฮะพี่ชิมนะแล้วจังหวะนี้อีกหนึ่งศพที่เล็งเป้าหมาย target ล็อกเป้าแล้วแต่ว่าสวนกลับมาด้วยวารอนแล้วโดน skill หนึ่งเข้าไปแล้วพร้อมกับ skill 3ครับเรียบร้อยร่วงครับเกมนี้สายฟ้านี่หล่อกันเลยทีเดียวเดอะบ็อกซ์วางไว้จังหวะนี้จะตายตายด้วยนะครับก่อนที่จะเฟลตวัดกลับมาได้แล้วมีคน teleport ลงมานั่นก็คือสลานั่นเองแล้วจังหวะนี้พยายามไล่ทางแบทแคทดึงเข้าไปเคาะกระโหลกหนึ่งทีติด
อ้าวเฮ้ย
stun ไม่มี stun นะโดนเฟลตตุกกลับมาแต่อาเคนชิปไปยิงเก็บไปได้อย่างสวยงามครับพี่อยากซ้ำครับอุ้ยพี่แม็กกี้
แม็กกี้
สายไปไม่โดนนะครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห พุ่งมาแต่ไกลเตะ ulti ตายเลยอะพระเจ้ามันแรงมากครับ
ตายด้วย
Dragon Strike แรงมากแล้วจังหวะนี้โอ้โหเลสเบลดึงดังดึงดังดึงดังอ๋อ
นู่นนู่นนู่น ห่วงใยสุขภาพหน่อย โซลาแฟร์
Solar Flare ลงไปเต็มๆครับจังหวะนี้เนอะโดน ulti ของทางสลับไปแล้วลีซินทะลวงไม่ยั้งครับจังหวะนี้พุ่งไปอีกหนึ่งนะพยายามใช้ cleanse ออกแล้วแล้วไล่ยิงทางออกสปุตที่เล่นแซกครับแต่ว่า double kill ไปโดยทาง เซอร์ลัสก่อนนะในจังหวะนี้
โซลาทริปเปิลคิว
แล้วทำให้เกิดการฆ่าไป 4 kill นะฮะจากฝั่งของ Walk to Legend ที่ฆ่า EOS Gaming ไป แล้วรู้ด้วยว่าอยู่ตรงนี้ โอ้โหวอยแอสเซลตามมาจากฆ่าแต่โดน skill 3 กับ 1 เข้าไปจะร้องจังหวะนี้สายฟ้าพยายามหนีโดนลีฟมาแล้วไล่ยิง ยิง kill 1ไปไม่ทันครับ damage ของทางคาซิกแรงกว่าจริงๆครับ ด้วยความตัวบางของทางคาซิก แต่เป็นการลากให้คาซิกเสียเวลาแล้วเน็กซัสครับตกไปของทาง Walk to Legend ครับแม่